วันนี้นินและทีมงาน HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ The City สาทรกัลปพฤกษ์ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับท็อปจากทาง AP กันค่ะ ที่เราพามาชมโครงการนี้กันนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นโครงการที่มีความน่าสนใจ ด้วยทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ จะเป็นทำเลที่ใกล้เมืองอยู่บนถนนบางแค ซึ่งจากถนนบางแคค่ะ จะสามารถเชื่อมต่อเข้าไปยังโซน Central Business District หรือว่าโซนสาทรได้ง่ายมาก ๆ คือสะดวกนะคะ ทั้งการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถไฟฟ้า เพราะว่าทำเลที่ตั้งของโครงการค่ะ จะเกาะแนวรถไฟฟ้า MRT ช่วงหัวลำโพงบางแคด้วย ซึ่งถือว่าหาได้ค่อนข้างยากแล้วนะคะสำหรับโครงการบ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่ ๆ ที่จะหาทำเลดีๆ แบบนี้ได้ และที่สำคัญเลยค่ะ บ้านภายในโครงการยังมาพร้อมกับระบบ Home Automation และภายในโครงการเองก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกจัดเอาไว้ให้อย่างครบครัน ภายใต้คอนเซปต์ Living Under the Moon
พิเศษเลยค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นของโครงการจะอยู่ที่ 12.99 ล้านบาท
ภาพบรรยากาศภายในโครงการจะดูหรูหราน่าอยู่ยังไงบ้าง เดี๋ยวตามนินเข้าไปดูกัน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ สำหรับโครงการ The City สาทรกัลปพฤกษ์นะคะ จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรู 2 ชั้นจำนวน 121 ยูนิต บนที่ดินโครงการขนาด 31 ไร่ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะถูกออกแบบมาภายใต้แนวคิด Living Under the Moon ก็จะเป็นตัวช่วยคุม mood and tone ภายในโครงการนะคะ ให้ดูสุขุม ดูมั่นคง แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ โดยจะถูกดีไซน์ออกมาผ่านในสไตล์ Modern Luxury แล้วก็รวมไปถึง Material นะคะ ที่จะคุมโทนสีดำ สีเทา แล้วก็สีเงิน ซึ่งตรงนี้เราสามารถเห็นได้ที่main gate ของโครงการเลยค่ะ ว่าจะมีการออกแบบมาให้ดู grand แล้วก็ดูสุขุมสมกับเป็นโครงการหรู โดยการเข้าออกของโครงการนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นระบบคัดสรรค่ะ ต้องผ่าน Double Gate Security ซึ่งลูกบ้านของโครงการนะคะ จะสามารถขับรถผ่านเข้าไปด้านในโครงการได้เลย โดยไม่ต้องแตะคีย์การ์ด ส่วนแขกที่ได้มีการนัดหมายกันเอาไว้นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านขึ้นมาที่แอปพลิเคชัน เวลาที่แขกมาถึง ลูกบ้านก็สามารถกดอนุญาตให้แขกของเราผ่านเข้าไปด้านในโครงการได้เลย สะดวกมากค่ะ พอเข้ามาภายในโครงการแล้วนะคะ เขาจะวางผังด้วยถนนหลักกว้าง 20 เมตร เพื่อเป็นการเปิดมุมมอง แล้วก็เชื่อมต่อด้วยถนนรองกว้าง 12 เมตร แล้วก็ถนนซอยกว้าง 9 เมตรนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าบรรยากาศภายในโครงการค่อนข้างมีความร่มรื่นทีเดียว เพราะว่าเขามีการออกแบบ landscape ตั้งแต่ที่บริเวณด้านหน้าโครงการ ยาวเข้าไปถึงถนนซอยแต่ละซอย นั่นก็คือพื้นที่หน้าบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีต้นไม้ยืนต้นให้ร่มเงา แต่ว่าเขาจะเน้นความสวยงามที่บริเวณด้านหน้าโครงการเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเสมือนกับจุดต้อนรับเวลาที่เรากลับบ้าน แล้วก็เป็นจุดต้อนรับแขกด้วย ก็เลยมีการออกแบบสวนพักผ่อนให้อยู่ที่บริเวณด้านหน้าโครงการเลย เข้าไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับสวนภายในโครงการนะคะ ก็มีการออกแบบให้ดูร่มรื่นสวยงาม เพราะเขาจะมีการลงต้นไม้ยืนต้นให้ความร่มรื่น มีการลงไม้พุ่มไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มความสวยงาม โดยในสวนเองก็จะมีทางเดินไปรอบๆนะคะสำหรับเดินเล่นพักผ่อนได้ โดยส่วนนี้เขาก็จะมีการออกแบบภายใต้แนวคิด Living Under the Moon เหมือนกันค่ะ โดยจุดที่สามารถเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นตัว pavilion นี้นะคะ ก็คือตรงผนังเนี่ยเขาจะมีการเจาะช่องเป็นวงกลม เหมือนกับประตูพระจันทร์ที่อยู่ในสวนจีน ซึ่งจุดประสงค์ของประตูพระจันทร์ค่ะ ก็คือใช้เชื้อเชิญพวกชนชั้นสูง หรือว่าพวกคนที่มีฐานะเนี่ยให้เข้าเยี่ยมชมสวน นั่นก็หมายความว่าในอดีตแล้วประตูพระจันทร์เนี่ยเขาจะมีไว้สร้างอยู่ในสวนของพวกชนชั้นสูงศักดิ์เท่านั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง detail เล็กๆนะคะ ที่ทางโครงการเขาหยิบมาใช้เพื่อบ่งบอกสถานะของผู้อยู่อาศัยภายในโครงการค่ะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สนามเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้เขาก็มีการออกแบบเครื่องเล่นเด็กให้เป็นทรงกลมเหมือนกับพระจันทร์ โดยที่พื้นก็จะปูด้วยแผ่นยาง EPDM เพื่อความปลอดภัย ข้างๆกันก็จะเป็นพื้นที่สนามหญ้าขนาดใหญ่นะคะ ให้เด็กๆวิ่งเล่นกันได้ หรือว่าใช้เป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมภายในครอบครัวก็ได้ค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามกับสวนพักผ่อนนะคะ ก็จะเป็น City Club หรือว่าเป็น Club House ของโครงการนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีการออกแบบอาคารให้เชื่อมต่อกันเป็นอาคารเดียวกันกับตัว Main Gate นะคะ โดยตรงตัว City Club นี้เองเขาก็จะมีการตกแต่งรูปด้านอาคารด้วย facade หรือว่าเป็นระแนงเหล็ก ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์ในแง่ของความสวยงามอย่างเดียวนะคะ มันยังช่วยบังแสงแดดจากฟังก์ชันด้านในด้วย ซึ่งถ้าเราขึ้นไปบนอาคารส่วนแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นล็อบบี้เข้าไปดูกันเลยค่ะ ภายในล็อบบี้นะคะจะเป็นห้องกระจกแบบ full height ซึ่งจะมีฝ้าเพดานสูงแบบ double volume ทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งทีเดียว แต่ว่าแสงแดดเนี่ยจะไม่ตกลงมาในห้องนี้จังๆนะคะ เพราะว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขามีการตกแต่งด้วย facade ซึ่งจะช่วยบังแดดให้ในส่วนหนึ่งแล้วค่ะ พื้นที่ภายในห้องนี้นะคะเขาจะมีการตกแต่งมาในสไตล์ Modern Luxury ก็ออกมาดูดีทีเดียว มีพวกชุดโซฟาจัดเอาไว้ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนในนี้ได้ หรือว่าจะเป็นจุดที่ใช้รองรับแขกจากภายนอกโครงการก็ได้นะคะ เพราะว่าจากตรง main gate เนี่ยตรงเข้ามาจอดรถด้านหน้าก็สามารถเดินขึ้นมาที่ล็อบบี้ได้สะดวกเลย ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่พาเด็กๆมาว่ายน้ำกันก็สามารถมานั่งรอในนี้ได้นะคะ เพราะอีกฝั่งของห้องจะมีประตูทางเชื่อมออกไปยังสระว่ายน้ำได้ค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำก็จะเป็นสระระบบเกลือค่ะ มีการแยกโซนสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้เพื่อความปลอดภัย ซึ่งภายในสระเด็กเองก็จะมีโซนที่เป็นจากุซซี่จัดเอาไว้ให้ด้วย และจุดที่นินยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น pool terrace เขาก็จะมีการจัด daybed เอาไว้ให้หลายตัวนะคะ สามารถนั่งเล่นรับลมชมวิวได้ มองออกไปฝั่งตรงข้ามก็จะได้วิวของสวนพักผ่อนค่ะ และจากบริเวณ pool terrace ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับโถงทางเดิน ไปยังโซน shower ห้องน้ำแล้วก็ห้องซาวน่าแยกชายหญิงค่ะ เราขึ้นมาบนชั้น 2 นะคะ เขาจะมีการแบ่งฟังก์ชันออกเป็น 2 ฝั่งด้วยกันค่ะ ทางฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของห้องฟิตเนส และอีกฝั่งค่ะ จะเป็นห้อง Kids Room Co-working Space แล้วก็ Theater Room ค่ะ ห้องฟิตเนสนะคะก็จะเป็นห้องกระจกที่มีฝ้าเพดานสูงดูโปร่ง มีการจัดบรรยากาศเอาไว้ให้ดูหรูหราน่าใช้งานเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีอุปกรณ์จะออกกำลังกายจัดเอาไว้ให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cardio machine หรือว่า weight training machine และถ้าเราเดินออกไปที่ระเบียงห้องก็จะมีเครื่องเล่น TRX จัดเอาไว้ให้อีกหนึ่งจุดค่ะ มาที่อีกฝั่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Kids Room ค่ะ ซึ่งในห้องนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถพาเด็กๆมาเล่นกันได้เลย ในนี้จะมีทั้งสมุดนิทาน มีของเล่นเด็ก มีโต๊ะกลมนะคะสำหรับเด็กๆมานั่งวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ ซึ่งการตกแต่งภายในห้องนี้ก็จะใช้โทนสีพาสเทลดูน่ารักทีเดียว อย่างที่บนฝ้าก็จะมีก้อนเมฆตกแต่งเอาไว้ให้ด้วยแบบนี้เด็กๆ น่าจะชอบค่ะ จาก Kids Room นะคะก็จะเชื่อมต่อมาที่ Co-working Space ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีประตูบานเลื่อนกั้นส่วนนะคะ เผื่อว่าเด็กๆเล่นกันเสียงดังก็กั้นประตูเลื่อนกั้นได้ ในห้องนี้เขาก็จะมีการจัดโต๊ะทำงานนะคะ เป็นโต๊ะยาวเอาไว้ให้ ใครที่ต้องทำงาน work from home เนี่ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มานั่งทำที่นี่ได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่นั่งทำงานเหนื่อยๆ เบื่อๆ อยากลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายนะคะ ในห้องนี้เขาก็จะมีโต๊ะพูลจัดเอาไว้ให้ด้วย ก็เล่นแก้เบื่อกันได้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในอีกห้องก็จะเป็น Theater Room ค่ะ ในนี้ก็จะมีหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ติดตั้งเอาไว้ให้ แล้วก็มีโซฟาแบบเข้ามุมนั่งสบายๆ แบบนี้นะคะ สามารถชวนเพื่อนหรือว่าครอบครัวเนี่ยมานั่งดูหนังหรือว่าร้องคาราโอเกะเนี่ยได้หมดเลย เรียกว่าทางโครงการนะคะ ได้จัด Facility เอาไว้ให้ครบแล้ว ในอาทิตย์ไหนที่เราต้องการพักผ่อนแบบสบายๆ ไม่อยากออกไปวุ่นวายข้างนอก ก็สามารถทำกิจกรรมอะไรอยู่ภายในโครงการนี้ได้หมดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูบ้านตัวอย่างกัน นินขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าที่นี่มีบ้านให้เลือกทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ แบบแรกค่ะ คือแบบบ้านซีรีน พื้นที่ใช้สอย 233 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องพักผ่อน 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ แบบที่ 2 คือแบบบ้าน Inscape พื้นที่ใช้สอย 275 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ห้องพักผ่อน 1 ห้องครัว 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ และสุดท้ายค่ะคือแบบบ้านบริเวขนาดพื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ห้องพักผ่อน 1 ห้องครัว 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถค่ะสำหรับบ้านที่นินจะพามาชมในวันนี้นะคะ ก็คือแบบบ้านไซส์กลางของโครงการ นั่นก็คือบ้าน Inscape ขนาด 275 ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นขนาด 61.5 ตารางวาค่ะ ซึ่งหน้าตาของบ้านที่นี่ก็จะถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์น ดูเรียบแล้วก็ดูสุขุมนะคะ ใช้เป็นสีแบบ earth tone แล้วก็จะมีการตกแต่งหน้าบ้านบางส่วนด้วยหินเทียมค่ะ ซึ่งหน้าบ้านมาตรฐานนะคะ ก็จะมีรั้วบ้านติดตั้งมาให้ เป็นรั้วเลื่อนระแนงเหล็กแบบ 2 ตอน ที่หน้าบ้านก็จะมีตู้จดหมายติดเลขที่บ้าน มีไฟกิ่งกริ่งออด แล้วก็มีตู้ขยะติดตั้งมาให้ ส่วนที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะมีประตูเล็กนะคะสำหรับคนเดินเข้าออกติดตั้งมาให้เพื่อความสะดวกสบายค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันในร่มเลยนะคะ โดยที่พื้นค่ะก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กทำผิวเป็นสแตมป์คอนกรีตสวยเลย บนฝ้าเพดานก็จะติดดวงโคมดาวไลท์มาให้ โดยจากพื้นที่ส่วนนี้ค่ะ ก็จะเชื่อมต่อไปยังเฉลียงทางเข้าบ้านเลยสำหรับเฉลียงทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะยกระดับขึ้นไป 2 สเต็ปพื้นปูด้วยกระเบื้องเซรามิก เดินขึ้นมานะคะ ทางฝั่งนี้เนี่ยจะมีประตูอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นตู้เก็บของ ซึ่งเราสามารถใช้เก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน หรือว่าอุปกรณ์สำหรับล้างรถได้ค่ะ และประตูทางเข้าบ้านค่ะ ก็จะเป็นประตูบานเปิดคู่ขนาดใหญ่ ตรงนี้เขาใช้เป็นประตูบานไม้สักนะคะ แล้วก็จะมีรูปฟักเป็นกระจกติดตั้งให้แบบนี้ เข้าไปดูด้านในบ้านกันค่ะ พอเราเข้ามาด้านในบ้านแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าภายในบ้านเนี่ยมีความกว้างขวางมาก เพราะว่าทางโครงการเขาได้ออกแบบพื้นที่มาขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีการเชื่อมต่อแปลนนะคะ แบบ Open Plan ยิ่งทำให้บ้านดูโปร่งโล่งมากขึ้น โดยบ้านที่นินพาเข้ามาดูค่ะ จะเป็นบ้านมาตรฐานนะคะ ที่ทางโครงการใช้ส่งมอบ คุณผู้ชมจะสามารถเห็นวัสดุจริง แล้วก็ช่องเปิดได้ทั้งหมดเลย อย่างที่พื้นนี้ค่ะ ก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 เซนติเมตรผนังของบ้านนะคะ จะเป็นผนังก่ออิฐมวลเบาฉาบเรียบ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลัง ซึ่งการก่อฉาบแบบนี้จะทำให้เราสามารถต่อเติมบ้านได้ง่ายในอนาคตค่ะ ส่วนที่ฝ้าเพดานนะคะ ก็จะมีความสูงโปร่งอยู่ที่ 2.7 เมตร แล้วก็มีการติดดวงโคมดาวไลท์หลอด LED ให้ทั้งหมด จะเห็นว่าโดยรอบบ้านนะคะ มีการเจาะช่องแสงให้เยอะเลยค่ะ เป็นประตูหน้าต่างบานเลื่อน แล้วก็หน้าต่างบานเปิดนะคะ กรอบ UPVC ติดกระจกเขียวตัดแสง ซึ่งจะใช้ของ Amigo ค่ะ อีกเรื่องนะคะที่ทำให้บ้านของที่นี่เนี่ยอยู่ง่ายอยู่สบายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็เพราะว่าบ้านหลังนี้มาพร้อมกับระบบ Home Automation ของ LifeSmart ค่ะ อย่างที่ประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะเห็นว่าเขามีติด Digital Door Lock มาให้ ที่ฝ้าเพดานของบ้านตรงช่วงกลางบ้านนะคะ ก็จะมี IP Camera ซึ่งตรงนี้จะมีให้ 2 จุด อีกจุดหนึ่งจะอยู่ที่บริเวณโรงจอดรถ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นสัญญาณการขโมยระบบ Magnetic แล้วก็ Shock Sensor ซึ่งทั้งหมดนี้เราสามารถใช้งานแล้วก็เปิดปิดผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าที่บ้านหลังนี้นะคะเขามีการออกแบบห้องนั่งเล่นแบบ Double Living Room หรือก็คือมีห้องนั่งเล่นอยู่ 2 จุดด้วยกันค่ะที่ชั้นล่างนะคะ จุดแรกก็จะเป็นจุดที่นินยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยนะคะ เพราะว่ามีฝ้าเพดานที่สูงแบบ Double Volume ขึ้นไปเชื่อมต่อกับพื้นที่บนชั้น 2 คือมีความสูงถึง 6.35 เมตรเลยค่ะ โปร่งโล่งมากๆ ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้เขาก็มักจะใช้เป็นหน้าเป็นตาของบ้านนะคะ หรือก็คือเป็นจุดห้องรับแขกนั่นเอง คุณผู้ชมเดี๋ยวลองจินตนาการตามนินดูนะคะ อย่างห้องนี้พื้นที่มันก็กว้างอยู่นะคะ เราสามารถวางโซฟานะคะ ขนาด 3-4 ที่นั่งได้เลย อย่างตรงกลางนี้ก็วางเป็นโต๊ะกาแฟนะคะ ข้างๆก็สามารถวาง armchair ได้อีก 2 ฝั่ง ส่วนฝั่งตรงข้ามค่ะ จะมีพวกระบบไฟเป็นปลั๊กไฟเดินอยู่ แล้วก็ทำเป็นชั้นวางทีวีได้ หรือว่าจะวางเป็นโซฟาอีกตัวก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครที่ชอบการตกแต่งบ้านแบบ grand ๆนะคะ ก็สามารถห้อยโคม chandelier ลงมาจากชั้น 2 ได้เลย ยิ่งทำให้บ้านสวยมากขึ้นค่ะ ส่วนห้องนั่งเล่นอีกจุดนะคะ จะอยู่มุมด้านในบ้าน ซึ่งจะมีความเป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากกว่าค่ะ ในห้องนี้เราก็จัดพื้นที่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แนะนำว่าให้วางโซฟาที่ฝั่งนี้ วางเป็นโซฟา L shape ขนาด 3-4 ที่นั่งได้เลย ตรงกลางก็วางเป็นโต๊ะกาแฟ และฝั่งนี้ก็วางเป็นชั้นวางทีวีค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะติดกับประตูบานเลื่อนนะคะ เปิดออกไปก็จะเป็นเฉลียงข้างสวนข้างบ้าน ก็เป็นอีกหนึ่งมุมค่ะ ที่เราจัดเป็นมุมนั่งเล่นชมสวนได้เลยจากห้องนั่งเล่นหลังบ้านนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ห้องรับประทานอาหาร ซึ่งจะเป็นโถงกลางบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีความกว้างขวางมากนะคะ เราสามารถวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6-8 ที่นั่งได้เลย และพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับพื้นที่ส่วนหลังบ้านนะคะ เพราะมีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ติดมาให้แบบนี้ และจากห้องรับประทานอาหารค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกับห้องครัวนะคะ จะมีประตูบานเลื่อนกั้นส่วนให้แบบนี้ค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ ก็มีพื้นที่กำลังดีเลยค่ะ เราสามารถใช้ทำอาหารไทยได้สะดวกเลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการเขาได้ก่อเคาน์เตอร์ครัวมาให้เราเรียบร้อยแล้ว พวกหน้าบานเปิดตู้ลอยอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นอยู่ก็คือทางโครงการเขาทำมาให้เราแล้วนะคะ อย่าง top เคาน์เตอร์ค่ะ ก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำซึ่งในจุดที่เราใช้วางเตาแก๊สนะคะ เขาก็จะมีการทำลดระดับลงไปให้เวลาทำอาหารก็ทำได้สะดวกค่ะ ข้างบนก็มีฮูดดูดควันติดตั้งเอาไว้ให้แล้วและอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะมีอ่างล้างจานติดตั้งเอาไว้ให้อีกหนึ่งหลุมค่ะ และจากห้องครัวนี้นะคะ ก็จะมีประตูเปิดเชื่อมออกไปที่ลานซักล้างหลังบ้าน ซึ่งก็จะเชื่อมต่อไปยังห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนแม่บ้านแยกส่วนจากเจ้าของบ้านค่ะ เรามาดูที่อีกโซนของบ้านกันค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นล่าง ห้องนอนชั้นล่าง แล้วก็โถงบันไดทางขึ้นชั้น 2 เดี๋ยวเราดูในห้องน้ำกันก่อนค่ะ ภายในห้องน้ำนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำแบบ powder room เอาไว้ใช้รองรับการใช้งานระหว่างวันหรือว่ารองรับแขกนะคะ ที่พื้นแล้วก็ผนังตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิก ส่วนสุขภัณฑ์จะเป็นของ American Standard ทั้งหมดค่ะ ชิ้นแรกค่ะก็จะเป็นอ่างล้างมือฝั่งบนเคาน์เตอร์นะคะ มีกระจกเงาติดตั้งเอาไว้ให้ ถัดมาก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบแยกชิ้นระบบ Dual Flush นะคะ พร้อมอุปกรณ์ประกอบการใช้งาน ที่ด้านหลังก็จะมี lower wall ก่อไว้ให้ ใช้วางของกระจุกกระจิกหรือว่าของตกแต่งได้ค่ะ ถัดมาค่ะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะได้วิวสวนหน้าบ้านด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วห้องนอนชั้นล่างเขามักจะจัดให้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ ที่เดินขึ้นลงบันไดไม่ค่อยสะดวกแล้ว อย่างที่พื้นก็จะปูด้วยลามิเนตค่ะ พื้นที่ในห้องนี้เนี่ยสามารถรองรับเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าจะวางเตียงก็สามารถวางไว้ที่บริเวณมุมนี้ได้เลยสองฝั่งของเตียงค่ะ ก็วางโต๊ะข้างได้ และฝั่งมุมด้านนั้นนะคะ ก็วางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้อีก1ตัว คราวนี้เรามาดูที่ฝั่งปลายเตียงกันค่ะ มุมนี้เราก็วางเป็นชั้นวางทีวีแล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ พอวางเฟอร์นิเจอร์ครบแล้วนะคะ ก็จะยังเหลือพื้นที่เป็นทางเดินโดยรอบห้องสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้สะดวกค่ะอ๋อแล้วนินก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยภายในห้องนอนทุกห้องเขาจะมีห้องน้ำมาให้ด้วยในตัว ห้องนี้ก็มีนะคะ ตามมาทางนี้เลย เข้ามาภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็โซนอาบน้ำจัดแยกโซนกันให้เป็นอย่างดีนะคะ สุขภัณฑ์ก็จะใช้เป็นของ American Standard ทั้งหมดค่ะ มาดูที่โซนอาบน้ำด้านในนะคะ ที่พื้นเขาจะทำลดระดับลงไปให้เพื่อกันน้ำไหลย้อน ตรงนี้เราสามารถติดตั้งชักระดับน้ำเพิ่มเติมได้ ใช้เป็นกระจกเทมเปอร์กลาสก็ดีค่ะ ส่วนที่ผนังด้านในนะคะ เขาก็จะมีการติดตั้ง hand shower ราวปรับระดับ จานวางสบู่ เจาะผนังทำเป็นชั้นวางสบู่ให้ แล้วก็มีการเดินระบบสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ เริ่มจากที่บันไดนะคะ จะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ลูกตั้งเป็นผิวฉาบเรียบ ส่วนลูกนอนใช้เป็นไม้ยางพาราอัดประสาน ส่วนราวมือจับบันไดนะคะ ก็จะเป็นโครงเหล็กฝังกับพื้น ส่วนมือจับก็จะใช้เป็นไม้ที่สีเข้ากันกับพื้นบันได คุณผู้ชมจะเห็นประตูนะคะ ที่อยู่ใต้บันไดตรงนี้ก็จะเป็นประตูตู้ไฟของบ้านค่ะ ขึ้นมาที่บริเวณโถงบันไดนะคะ จุดตรงนี้เนี่ยมักจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างมืดทึบนิดนึง ทางโครงการเขาก็เลยออกแบบช่องแสงให้ถึง2ฝั่งนะคะ เป็นฝั่งหน้าบ้านกับฝั่งหลังบ้าน ซึ่งการออกแบบแบบนี้แทนที่จะเจาะช่องแสงตรงกลาง จะช่วยทำให้บ้านเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขึ้นมาบนชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอน 3 ห้อง แล้วก็ห้องนั่งเล่นอีก 1 ห้อง โดยจะมีพื้นที่โถงตรงกลางเชื่อมต่อฟังก์ชันแบบนี้ ซึ่งพื้นที่โถงตรงกลางตรงนี้ก็มีความกว้างทีเดียวนะคะ อย่างมุมนี้ค่ะ เราก็สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นได้อีก 1 มุมเลย ถัดมาค่ะก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นชั้นบน ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นชั้นล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจัดพื้นที่ได้ตามอิสระที่เราชอบเลยค่ะ จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าห้องนั่งเล่นส่วนตัวก็ได้ โดยห้องนี้จะเชื่อมต่อกับระเบียงฝั่งหน้าบ้านนะคะ ก็เปิดออกไปรับลมชมวิวได้ ส่วนของวัสดุบนชั้น 2 นะคะ ที่พื้นเขาจะปูด้วยลามิเนต ผนังติดวอลเปเปอร์ให้ และฝ้าเพดานก็จะมีความสูงอยู่ที่ 2.7 เมตรเหมือนเดิมค่ะ เราเข้ามาดูภายใน Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะ ซึ่ง Master Bedroom นะคะจะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ของห้องเนี่ยมีความกว้างขวางทำให้เราจัดเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัวได้ง่าย โดยพื้นที่ส่วนแรกค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่โซนพักผ่อนนะคะ แน่นอนว่าสามารถวางเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ โดยเราจะสามารถวางเตียงได้ที่ส่วนนี้เลยนะคะ พร้อมกับโต๊ะข้าง2ฝั่ง ที่ฝั่งปลายเตียงค่ะ ก็วางเป็น stool ได้อีก1ตัวไว้ใช้สำหรับนั่งดูทีวี ก็วางเป็นชั้นวางทีวีที่ตรงนี้ได้เลย ส่วนที่พื้นที่ข้างหน้าต่างนะคะ ตรงลายผนังตรงนี้ เรายังสามารถวางม้านั่งตัวยาวๆได้อีก1ตัวค่ะ ถัดมาค่ะจะมีช่องตรงนี้นะคะ เป็นช่องหน้าต่าง ก็เป็นอีกจุดที่เราสามารถจัดเป็นมุมโต๊ะนั่งทำงานได้เลยค่ะ จากโซนพักผ่อนนะคะก็จะเชื่อมต่อกับ Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งบริเวณพื้นที่หน้าห้องตรงนี้เราสามารถติดตั้งประตูบานเลื่อนเพื่อกั้นส่วนห้องได้ พื้นที่ภายใน Walk-in Closet ก็มีขนาดใหญ่นะคะ ระวังเป็นตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ได้ลงตัวค่ะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ก็จะมีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานไว้เป็นอย่างดีค่ะแต่ว่าจะมีการอัปเกรดสุขภัณฑ์ขึ้นมาให้บางชิ้นนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงามมากขึ้น อย่างที่อ่างล้างมือค่ะ ก็จะเป็นชิ้นที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นใช้งานได้สะดวก โถสุขภัณฑ์อัปเกรดขึ้นมาให้เป็นแบบชิ้นเดียว และห้องน้ำห้องนี้นะคะ ยังมีช่องแสงให้ขนาดใหญ่ด้วย เป็นประตูบานเลื่อนติดกระจกฝ้า พอเปิดออกไปค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงเล็ก ๆ แล้วก็มีราวกันตกติดตั้งมาให้ ในส่วนของโซน shower ค่ะ เขาก็จะติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำมาให้เลยเป็นกระจก tempered glass ด้านในก็จะมีพวก hand shower มีราวปรับระดับอะไรติดตั้งไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ ภายในห้องนอน 2 นะคะ พอเราเข้ามาด้านในห้องเนี่ย เราจะเจอพื้นที่เป็นโถงทางเดิน แล้วก็ห้องน้ำอยู่ที่ด้านหน้าห้องเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เราวางตู้เสื้อผ้าได้พอดีค่ะ ด้านในห้องน้ำนะคะ จะมีการจัดแปลนที่ต่างกันออกไป แต่ว่าจะแบ่งสัดส่วนระหว่างอ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็โซนอาบน้ำเอาไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นพื้นที่โซนพักผ่อน ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็รองรับเตียงนอนขนาด 5-6 ฟุตได้ รวมไปถึงตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนแปลนของห้องนอน 3 นะคะ ก็จะมีเริ่มมาจากแปลนแบบห้องนอน 2 เลยค่ะ คือพอเราเข้ามาด้านในห้องแล้วนะคะ ก็จะเจอโถงทางเดิน แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหน้าห้องก่อน ถัดเข้ามาด้านในห้องค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่โซนพักผ่อน ซึ่งในห้องนี้ก็สามารถรองรับเตียงนอนขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้เหมือนกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการ The City สาทรกัลปพฤกษ์เดี๋ยวไปฟังมินสรุปกันต่อเลยค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการ The City สาทรกัลปพฤกษ์นะคะ จะเป็นโครงการที่ถูกออกแบบมาในสไตล์ Modern Luxury ซึ่งโครงการจะถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Living Under the Moon ก็จะเป็น Mood and Tone ที่ดูสุขุมสงบ แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งทางโครงการต้องการสะท้อนภาพลักษณ์ของผู้อยู่อาศัยภายในโครงการค่ะ โดยในโครงการนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ครบนะคะ รองรับการอยู่อาศัย ส่วนบ้านภายในโครงการก็จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่จะเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ที่อาจจะมีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในครอบครัว พื้นที่ภายในบ้านแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมีขนาดใหญ่ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ซึ่งจะเป็นบ้านที่มาพร้อมกับระบบ Home Automation มีสัญญาณการขโมยระบบ Magnetic แล้วก็ Shock Sensor จัดเอาไว้ให้ เพิ่มความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัยค่ะ สำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการที่น่าสนใจนะคะ ก็คือทำเลที่ตั้งเพราะว่าอยู่ในโซนศักยภาพบนถนนบางแคค่ะ ซึ่งจากถนนบางแคจะสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนกัลปพฤกษ์แล้วก็เชื่อมต่อไปยังถนนเพชรเกษมได้ในระยะเพียงแค่กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง จากถนนกัลปพฤกษ์ค่ะ สามารถใช้เป็นเส้นทางหลักเพื่อตรงเข้าเมืองนะคะไปยังโซนสาทรซึ่งระยะเนี่ยก็เพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้น ในวันที่การจราจรไม่ติดขัด ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีนิดๆก็ถึงสาทรได้แล้วค่ะ และอีกฝั่งของถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ก็จะไปเชื่อมต่อกับวงแหวนกาญจนาภิเษกสามารถใช้วิ่งรอบเมืองค่ะ ไปยังโซนต่างๆของกรุงเทพและปริมณฑลได้สะดวก ในส่วนของถนนเพชรเกษมนะคะ ก็จะเป็นถนนเส้นที่มีรถไฟฟ้า MRT ตัดผ่าน ก็จะเป็นช่วงหัวลำโพงบางแค โดยสถานีที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นสถานีบางแคค่ะ ประมาณ 1.8 กิโลเมตรจากโครงการ หรือขับรถประมาณเพียงแค่ 2-3 นาทีเท่านั้น สามารถนั่งไปต่อ BTS สถานี Interchange บางหว้าก็สะดวก เรียกว่าสะดวกทั้งการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ ที่สำคัญอีกเรื่องนะคะ ก็คือโครงการยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมี The Mall แล้วก็ซีคอนบางแค มีโลตัสบางแค แล้วก็พวกไฮเปอร์มาร์เก็ตฝั่งกัลปพฤกษ์รวมไปถึงโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลอีกหลายแห่ง เรียกว่าทำเลของโครงการเนี่ยช่วยสร้าง work life balance ได้ดีเลย แล้วก็ทำเลที่สามารถเชื่อมต่อกับโซนสาทรได้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าหาได้ค่อนข้างยากแล้วค่ะ
ตอนนี้ราคาเริ่มต้นของโครงการพิเศษเลยค่ะ อยู่ที่ 12.99 ล้านบาท
โดยมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ 31 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะที่เบอร์ 1623 โดยสำนักงานขายของโครงการจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ The City สาทรกัลปพฤกษ์หากคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe HOMENAYOO เอาไว้ได้นะคะ เพราะเราจะมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆตลอดเลย แล้วพวกเรายังมีรีวิวฉบับละเอียดแบบจัดเต็ม รวมไปถึงข่าวในแวดวงอสังหา คุณผู้ชมสามารถไปติดตามอ่านได้นะคะที่ www.homenayoo.com และที่ Facebook Fanpage homenayoo.fc ในวันนี้นินและทีมงานต้องขอลาไปก่อน มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย